ถ้าคุณคือคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบการดูหมอ เคยบ้างไหม ที่ฟังศัพท์แสงของหมอดู แล้วนึกไม่ออกตามไม่ทัน ถ้าเคย ขอแนะนำพอดแคสต์ชุดใหม่ ที่จะพาคุณไปรู้จักวิชาดูหมอชนิดต่างๆได้ดีขึ้น ย้ำ เราไม่ได้สอนให้คุณดูหมอ แต่เรากำลังจะพาคุณไป ตามทันหมอดู หลังจากที่เราพูดกันถึงเรื่องของทักษะไปแล้ว2ตอน ว่าด้วยเรื่องของทักษะคู่ธาตุและทักษะคู่สมพล ทั้งในด้านของที่มา แล้วก็การนำไปใช้ในการพยากรณ์ ทีนี้สำหรับผู้ที่เคยใช้ทักษะหรือเคยดูหมอด้วยวิชาทักษะมาก่อน ทุกคนก็จะรู้เหมือนกันว่า เมื่อเราใช้วันเกิดเริ่มต้นในการนับ มันจะมีอยู่ทักษะหนึ่ง ที่จะไม่มีโอกาสได้เป็นบริวารเลย คือทักษะราหู เพราะว่าไม่มีวันราหู คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็เริ่มทักษะอาทิตย์เป็นบริวาร คนที่เกิดวันจันทร์ก็เริ่มทักษะจันทร์เป็นบริวาร ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงคนเกิดวันเสาร์ก็ใช้ทักษะเสาร์เป็นบริวาร แต่วันในสัปดาห์มีแค่7วัน แต่ทักษะมี8ทิศ8ภูมิทักษะ ถ้าเราใช้แต่วันเกิดอย่างเดียว ทักษะราหูก็จะเป็นทักษะที่ไม่ได้ใช้ในการพยากรณ์ในฐานะเป็นบริวารเลย แล้วก็ตำแหน่งของดาวต่างๆที่สืบเนื่องจากตำแหน่งทักษะราหูเป็นบริวาร ก็จะไม่ได้ใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น ดาวจันทร์ ซึ่งเป็นสีเมื่อเริ่มนับจากทักษะราหู ถ้าทักษะราหูไม่ถูกใช้ เท่ากับว่าดาวจันทร์ก็จะไม่มีโอกาสได้ตำแหน่งสีเลย การแก้ปัญหานี้เราจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบัน เราจะรู้กันอยู่โดยทั่วไปว่า ใครเกิดวันพุธกลางคืน จะต้องเริ่มด้วยทักษะราหู ในขณะที่คนที่เกิดวันอื่น ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ทั้งกลางวันกลางคืนใช้ดาวดวงเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันคือวิธีการหนึ่งในการแก้ปัญหาที่ทักษะราหูไม่ถูกใช้ แต่ก็เกิดคำถามตามมาว่าทำไมราหูถึงต้องใช้กลางคืน และต้องเป็นคืนวันพุธเท่านั้น ก็มีคำอธิบายได้หลากหลายนะคะ เพียงแต่ว่าได้เคยอ่านบทความหนึ่งในพยากรณ์สาร ซึ่งตีพิมพ์เมื่อประมาณเดือนกันยายน 2512 เขียนโดยอาจารย์เทอมเสตกสิกร ว่าด้วยเรื่องทักษะของข้าพเจ้า ได้เสนอมุมมองในเรื่องเกี่ยวกับทักษาราหูนี้ อย่างน่าสนใจ ในบทความดังกล่าว ได้พูดถึงการใช้วารทักษาแบบหนึ่งว่า การใช้วารทักษาแบบหนึ่งซึ่งต่างจากแบบที่ใช้กันโดยทั่วไปก็คือ การใช้ดาวเริ่มนับเป็นตำแหน่งบริวารนั้น ตอนกลางวันและตอนกลางคืนใช้ต่างกัน วิธีแบบนั้นนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่ประมาณ6โมงเช้าถึง6โมงเย็น นั่นคือเกิดหลังจากอาทิตย์ขึ้นและก่อนอาทิตย์ตก จะใช้ดาวประจำวันของวันนั้นเป็นบริวาร นั่นคือถ้าเกิดวันอาทิตย์กลางวันก็ใช้อาทิตย์เป็นบริวาร เกิดวันจันทร์กลางวันก็ใช้ดาวจันทร์เป็นบริวาร เกิดวันอังคารก็ใช้ดาวอังคาร เกิดวันพุธก็เป็นดาวพุธไปเรื่อยๆจนถึงวันเสาร์ก็เป็นดาวเสาร์ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเกิดกลางคืน ตั้งแต่หลัง6โมงเย็นไปจนถึงก่อน6โมงเช้า หรืออีกในหนึ่งก็คือหลังอาทิตย์ตก จนถึงก่อนอาทิตย์ขึ้น การนับบริวารจะเปลี่ยนไป โดยใช้ดาวที่เป็นตำแหน่งสีของดาวประจำวันวันนั้นเป็นบริวารแทน นั่นคือถ้าเป็นวันอาทิตย์กลางคืน ตำแหน่งที่เป็นสีของอาทิตย์คือพุธ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์กลางคืน ก็จะใช้ดาวพุธเป็นบริวาร คนที่เกิดวันจันทร์กลางคืน ตำแหน่งสีของจันทร์คือดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวันจันทร์กลางคืนก็จะเริ่มนับที่เสาร์เป็นบริวาร คนที่เกิดวันอังคารกลางคืน ดาวที่มีตำแหน่งเป็นสีของอังคารก็คือพฤหัส ก็จะเริ่มนับพฤหัสเป็นบริวาร คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ดาวที่เป็นตำแหน่งสีของพุธคือราหู ก็จะเริ่มนับที่ราหูเป็นบริวาร คนที่เกิดวันพฤหัส ดาวที่อยู่ในตำแหน่งสีของพฤหัสคืออาทิตย์ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดพฤหัสกลางคืน ก็จะเริ่มนับอาทิตย์เป็นบริวาร คนที่เกิดวันศุกร์ ดาวที่อยู่ในตำแหน่งสีของดาวศุกร์ก็คือดาวอังคาร เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวันศุกร์กลางคืน ก็จะเริ่มนับอังคารเป็นบริวาร และสุดท้ายคือคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์นี้จะมีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งสี เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวันเสาร์กลางคืน ก็จะเริ่มนับที่ดาวศุกร์เป็นบริวาร ซึ่งทักษะวิธีนี้จะใช้ดาวตำแหน่งบริวาร ต่างกันทั้งกลางวันกลางคืน ในทุกวัน เพียงแต่จุดที่น่าสนใจก็คือ วันพุธกลางคืน ใช้ราหูด้วยเหตุผลที่ว่า ราหูอยู่ในตำแหน่งสีของพุธ และก็จะเป็นหลักการเดียวกับที่เปลี่ยนดาวบริวารตอนกลางคืนของทุกๆวัน แต่การใช้ทักษะแบบนี้ไม่ได้แพร่หลายมากนัก แต่ก็ชวนให้น่าคิดและน่าสงสัยว่า แนวหลักคิดแบบนี้หรือเปล่าที่เป็นที่มา ของการใช้ทักษะราหูสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เพียงแต่ว่า เนื่องจากทักษะอื่นๆมีที่ใช้อยู่แล้ว มีแต่ทักษะราหูอย่างเดียวที่ไม่มีที่ใช้ เพราะไม่มีวันราหูทำให้การใช้ทักษะราหูสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ก็เป็นที่จดจำแล้วก็มีการใช้งานบ่อยกว่าอย่างอื่นก็เลยเป็น ที่นิยมมากกว่าหรือเปล่า หรือจะมีเหตุผลอื่นๆอีก จุดนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ผู้ที่สนใจในศาสตร์ของหมอดู น่าจะศึกษาค้นคว้าเพื่อนำมาวิเคราะห์วิจารณ์กันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ชุดตามทันหมอดู หากมีข้อเสนอแนะ หรือมีคำศัพท์ คำใด ที่ต้องการให้เรามานำเสนอ โปรดให้คำแนะนำติชมได้ และรอพบกับพอดแคสต์ชุดตามทันหมอดูในตอนต่อไป